บัดนี้มาเว้าถึงเรื่องที่เป็นประเด็น เรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องการขุดค้นพบพุทธรูปอยู่ที่เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว ซึ่งขุดมาโดนแล้วเด้ ขุดมาเป็นเดือนละ พบพ้อพุทธรูปบักจำนวนหลายๆ 200 300 องค์ มีคนไทยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหล่อโลหะ ในด้านโบราณคดี เข้ามาบอกว่า โอ้ เป็นของใหม่ เพิ่งหล่อได้บ่จักเดือนนี่ ว่าซั่นเนาะ เอ้ย ได้เห็นแล้วกะ ได้เห็นคอมเมนต์ ได้เห็นโพสต์แล้วกะ ห้วย อันนี้บ่นักวิชาการ หรือเป็นนักวิชาเกินนะ สักแต่สิวิจารณ์นะ โดยที่บ่ได้มีความรู้ บ่ได้มีความรู้ หลายคน หรือว่าคนที่บ่ได้มีความรู้ก็สิเข้ามาว่ามันเป็นของที่สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อสิปั่นราคาพระขายว่าซั่นเนาะ โอ้ย ผู้ใดสิมีเวลาเอาพระจำนวนหลายๆ ไปขุดแล้วก็เอาดินถมไว้นะ มันบ่ได้ตื้นเด้พี่น้อง 4-5 เมตรพุ้นน่ะ พุทธรูปขนาดใหญ่ขนาดนั้น ผู้ใดสิมีเวลาเอาไปขนแล้วไปถมไว้ปานนั้น หลายคนถามผมมาว่า เอ้า เป็นหยังคือไปขุดค้นพ้อพุทธรูปแถบนั้น มันเคยเป็นวัดเก่าบ่ บางคนถามเนาะ บางคนว่ามันเคยเป็นวัดเก่าบ่ เพิ่นว่า มันก็แม่นแหละพี่น้อง มันในตรงข้ามกับเมืองเชียงแสนนี่ หรือบริเวณขอบเขตแม่น้ำโขง ที่เมืองต้นผึ้ง แล้วก็เมืองเชียงแสนนั่น มันเป็นเมืองเก่าทั้งนั้นพี่น้อง เป็นเมืองใหญ่ แต่ก่อนเชียงแสนเป็นเมืองใหญ่คักเด้ จากเหตุการณ์ที่บันทึกไว้นั่นนะ ที่รัชกาลที่ 1 และกองทัพเมืองเชียงใหม่ กองทัพเวียงจันทน์ไปตีเชียงแสนในปี 1347 นั่น กวาดต้อนคนครอบครัวถึง 20,000 กว่าครอบครัวนะ ลงไปนะ แสดงว่าเชียงแสนนี่ใหญ่อย่างบักคักเลย ใหญ่ แล้วก็ขอบเขตนั่นก็เป็นขอบเขตที่อยู่ในอิทธิพลของเชียงแสนเนี่ยนะ แต่ก่อนมันบ่ได้มีลาวไทยเด้พี่น้องต้องเข้าใจ บ่ได้มีลาว บ่ได้มีไทยนะ มีแต่ล้านนา มีแต่ล้านช้างนะ บ่ได้มีว่าแม่น้ำโขงสิแบ่งเป็นเส้นพรมแดนคือซุมื้อนี้ พี่น้องอย่าเอาปัจจุบันไปตัดสินอดีตที่ผ่านมาเด้ มันบ่ได้มีพรมแดนเส้นเขตแดนแบบนั้นเด้ เพิ่งมาแบ่งกันในช่วงฝรั่งเศสมาแบ่งนี่นะ แล้วแต่ก่อนน่ะ วัดวาอารามมันสิอยู่เทิงดอนก็มี มันมีดอนใหญ่เด้ ดอนแท่นอยู่นั่น แล้วก็มีดอนอีกบักหลายๆ ดอนน้อยดอนใหญ่ แล้วก็มีวัดวาอารามอยู่สองฝั่งนี่นะ พอแม่น้ำโขงมันเปลี่ยนทิศ การไหลของแม่น้ำโขงมันเปลี่ยน มันเกิดการกัดเซาะตลิ่ง มันเกิดการกัดเซาะเกาะแก่ง มันเฮ็ดให้วัดวาอารามที่เคยตั้งอยู่ดินดอนตอนหญ้ามันถล่มลงแม่น้ำโขง แล้วก็ถืกกระแสน้ำพัดนะ จากที่บ่เคยมีดอนมันก็พัดไปเป็นดอน เห็นบ่ ดอนเผิ้งคำอยู่ฝั่ง สปป.ลาวนั่น ก็เกิดเป็นดอน พุทธรูปก็ถืกพัดถืกพาไป แล้วไปถมกัน มันบ่ได้มีแต่อยู่นั่นล่ะพี่น้อง คิดว่ามันน่าสิมีอีกหลายในขอบเขตตลิ่งนั่นนะ แต่บ่ฮู้ว่ามันพังลงไปไสแน่ ถ้าพระขนาดใหญ่เนาะ พระที่เคยขุดได้คือเมื่อวานนี่นะ ที่ขนาดบักใหญ่ๆ นั่นนะ น้ำหนักหลายตันนั่นนะ พอลงแม่น้ำโขงแล้วก็สิอยู่นั่นล่ะ กระแสน้ำก็สิพัดพาไปบ่ได้ ก็สิจมเลิกอยู่นั่น จมเลิกลงไป ก็สิบ่ถูกทำลายเด้ เพราะว่าบ่ได้ถูกกระแสน้ำพัดพาไป สิจมอยู่เลิก แล้วขี้ดินขี้ดอนก็ถมไว้ องค์พระจึงสมบูรณ์ บ่มีริ้วมีรอยปานใด แต่ถ้าเป็นองค์น้อยๆ เนี่ย น้ำหนักน้อยเนาะ พอลงน้ำก็ถืกกระแสน้ำพัดไป บ่ฮู้สิไปกองอยู่ไสล่ะ พัดพาไปถืกหินถืกทรายแหน่ มันก็ผุ มันก็พัง มันก็มีร่องรอยของที่มันถืกกระทบกันนั่นน่ะ แล้วเพิ่นก็ถามว่ามันคือสิหลายแท้พุทธรูปนั่น แน่นอนนะพี่น้องว่า แต่ละวัดแต่ละวามีเจดีย์ มีธาตุนะ ธาตุใหญ่ธาตุน้อย ซึ่งเพิ่นสิบรรจุพุทธรูป บรรจุสิ่งที่เป็นที่สักการะเนี่ยนะ เอาไว้ในธาตุในเจดีย์นั่นนะ แน่นอนแม่น้ำโขงเปลี่ยนทิศเซาะเจดีย์ ธาตุมันก็สิพังลงแม่น้ำ พุทธรูปที่อยู่ในนั้นมันก็สิกระจัดกระจาย พุทธรูปใหญ่น้อยที่กระจัดกระจายไปลงแม่น้ำโขง บ่ฮู้สิพัดไปไสแหน่ ไปถืกทับถมอยู่บ่อนใดแหน่ บัดนี้วิหาร พุทธรูปมื้อวานนี่ก็คือสิอยู่ในวิหารล่ะ เป็นพุทธรูปขนาดใหญ่ ถืกเซาะลงมา ก็สิลงน้ำคือกัน แต่ว่าด้วยน้ำหนักที่หลายเนาะ ลงหม่องใดก็สิอยู่หม่องหั้นล่ะ บ่ได้ถืกกระแสน้ำพัดไป ไปบ่ได้ มันหนักหลาย ก็สิจมอยู่นั่น นี่ล่ะ เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ บางคนสงสัยว่าอิหยังสิพบหลายขนาดนั้น พี่น้องต้องไปเบิ่งอยู่แถบเชียงแสนนี่ พิพิธภัณฑ์เชียงแสน มีพุทธรูปบักเก่าแก่และบักหลายๆ วัดวาอารามอาจจะอยู่ในขอบเขตเมืองเชียงแสนนี่ก็มีพุทธรูปเก่าที่ยังหลงเหลือมายังซุมื้อนี่บักหลายๆ เลย แล้วถามว่าพุทธรูปที่ค้นพบมีอายุหลายปานใด ผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะก็บอกได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อายุประมาณ 500 ปีบวกลบนี่แหละ บ่ได้เกินนั้น บ่ได้มีอายุเป็นพันปี คือที่ข่าวลงไป พวกที่ลงไปคือพวกที่บ่เข้าใจนะ บ่เบิ่งประวัติศาสตร์ศิลปะ เอาเบิ่งจั่งใดจึงสิเบิ่งออกอายุ พุทธรูปรุ่นราวคราวเดียวกัน พุทธรูปศิลปะรุ่นเดียวกัน บางองค์มีจารึกเด้พี่น้อง มีจารึกบอกไว้ว่าสร้างปีนั้นปีนี้ สร้างจุลศักราชนั้น ศักราชนั้น ศักราชนี้ เฮาก็บ่งบอกได้ เฮาก็บอกได้เลยว่าอายุพระนั้นเท่าใด แล้วก็มาเทียบกับองค์ที่มีพุทธศิลป์ มีศิลปะคือกัน มันก็บ่งบอก มันก็บอกได้ถึงอายุ ซึ่งมีจำนวนหลายเลย รูปศิลปะที่ขุดพบเนี่ย ในเมืองเชียงแสนเอย ในเมืองเชียงใหม่ พะเยาเนี่ยก็หลาย รูปศิลปะล้านนา สกุลช่างเมืองเชียงแสน สกุลช่างเชียงใหม่จั่งซี้นะ ทางฝั่งลาวก็สิบอกว่าบ่แม่นของเชียงแสน เป็นของสุวรรณโคมคำจั่งซี้เนาะ ซึ่งตำนานเรื่องของสุวรรณโคมคำมันเป็นตำนาน มันเก่าถึงเป็นพันปีแหมพี่น้อง สมัยพันปีนั่นก็คือผมว่าถ้าเมืองสุวรรณโคมคำมีอีหลีก็ยังบ่ได้นับถือศาสนาพุทธนะ นับถือผีอยู่นะ บ่ทันได้นับถือศาสนาพุทธ บ่ทันยอมรับศาสนาพุทธเข้ามานะ สุวรรณโคมคำมันสิเก่า ถ้ามีอีหลีมันก็สิเท่าเก่าแก่เท่ากับอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์พุ้นนะ ผมว่าอย่าไปอันนี้เลยว่าสิเป็นของไผ คันว่าเป็นเชียงแสนก็สิว่าเป็นของไทยจั่งซี้นะ เลยบอกว่าเป็นของสุวรรณโคมคำนะ โอเคละ เมืองสุวรรณโคมคำมันอาจสิมีอยู่จริงอีหลีก็ได้ มีอยู่จริง แต่ว่ามันขึ้นกับเมืองเชียงแสนนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเชียงแสนนี่มันเป็นเมืองท่า เมืองท่าค้าขายในริมแม่น้ำโขงนี่ล่ะ และเป็นเมืองที่ควบคุมเส้นทางการค้าในแม่น้ำโขงตอนบน มันเจริญรุ่งเรืองได้เนาะ ย้อนว่ามันเป็นเส้นทางการค้าทั้งทางบกและทางน้ำ เขาเจ้า เมืองที่เจริญเนี่ย มันอยู่ที่ทำเล อยู่ที่การค้าเด้พี่น้อง มันขับเคลื่อนได้ด้วยเศรษฐกิจ มันขับเคลื่อนกันด้วยการค้า แต่ก่อนเก่านั่นน่ะ อย่าไปเอาปัจจุบันนี่ไปแบ่งแยกกันว่าอันไหนไทยอันไหนลาว แต่ก่อนมันบ่มีเส้นพรมแดน แม่น้ำโขงบ่ได้เป็นเส้นพรมแดนแบ่งไทยแบ่งลาวเด้พี่น้อง แล้วมันยังบ่มีไทยมีลาวนะ พี่น้องต้องเข้าใจนะ แล้วเจ้าคือมั่นใจแต่ว่าเป็นของเชียงแสน โอ้ย กับผู้ใดที่ศึกษาศิลปะนี่ก็ฮู้เลยเนาะว่าพุทธรูปที่พบเนี่ย เขาก็เอิ้นกันพุทธรูปล้านนาศิลปะแบบเชียงแสนนะ สกุลช่างเชียงแสน ซึ่งมันก็มีทั้งสองฟากฝั่งล่ะพี่น้อง แล้วก็มันก็ได้เคลื่อนออกไปสู่เวียงจันทน์ก็หลาย เพราะว่าคนเชียงแสน คนล้านนาที่ติดตามพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ไปอยู่เวียงจันทน์นี่อยู่บักแม่นบักน้อยๆ เด้ หลังจากที่พม่าเข้ามาครอบครองล้านนานี่ คนเชียงแสน คนเชียงใหม่ อพยพตามพระเจ้าชัยเชษฐาไปเวียงจันทน์บักหลายๆ แน่นอนล่ะ แน่นอนล่ะ พวกช่าง พวกที่เฮ็ดพุทธรูปอิหยังนี่นะ เพิ่นก็เลยตามไปนำ สกุลช่างนี่มันก็ได้ไปแพร่หลายอยู่ทางเวียงจันทน์ทางพุ้นก็หลายนะ อันนี้เว้าพี่น้องฟังเนาะ บ่ได้มีอิหยังว่ามันสิมาแอบอ้างว่าเป็นของไทยของลาว เว้าถึงสกุลช่างที่เฮาพบพ้อ เว้าถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่ค้นพบนะ แท้ 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง เบิ่งก็ง่าย เบิ่งก็ง่าย บางคนว่าผิวคืองามแท้ อันนี้แน่ แน่นอนล่ะพี่น้อง ของที่มันจมอยู่ในน้ำบ่ได้ถืกอิหยังนะ มันบ่แม่นน้ำทะเลเนาะ มันเป็นน้ำจืดเนาะ เป็นน้ำทะเลมันถืกน้ำทะเลกัดกร่อนแท้ล่ะ มันมีร่องรอยอยู่แต่เฮาแนมบ่เห็น พระองค์ใหญ่ และการหล่อน่ะก็บ่ได้หล่อเทื่อเดียว บางคนว่าหล่อเทื่อเดียวเฮ็ดบ่ได้ดอก บ่ได้หล่อเทื่อเดียวพี่น้อง องค์ใหญ่ขนาดนั้นหล่อเทื่อเดียวบ่ได้ น้ำโลหะมันไหลลงบ่ทัน มันก็สิเป็นฮูเป็นหยังน่ะ เขาก็หล่อเป็นเทื่อละชิ้น แล้วเฮ็ดสลักมาต่อกัน ไปเบิ่งใกล้ๆ มีสลักหลายพี่น้อง มีสลักที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะ แล้วก็ โอ้ เบิ่งง่ายพี่น้อง สำหรับผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยนะ เบิ่งง่ายเลย บ่แม่นเรื่องอิหยังที่ว่าผู้ใดสิไปเฮ็ดปลอม ผู้ใดเฮ็ดปลอมได้ โอ้ย ช่างซุมื้อยังเฮ็ดบ่ได้นะ เฮ็ดบ่ได้ เนาะ อย่าไปอันนี้เถาะ พวกที่มีความรู้ พวกเป็นที่นักวิชาการน่ะก็ โอ้ย ก่อนสิโพสต์ ก่อนสิวิจารณ์อิหยังก็เบิ่งดีๆ แหน่ ศึกษาดีๆ หรือว่าเขาเจ้าบ่ได้มีความรู้ถึงบ่ เขาเจ้าได้แต่เป็นเพียงนักวิจารณ์ซื่อๆ บ่ บ่ได้มีความรู้ แต่ว่าไปวิจารณ์เขาน่ะ พอซะพี่น้อง พอซะ คนที่วิจารณ์นั่นน่ะ คันอยากรู้ว่าแท้บ่แท้ ข้ามฝั่งไปเบิ่งน่ะ อย่าเอาอคติอันนี้หลาย แท้แต่ของกู ของมึงปลอมนี่บ่ดีดอก ผมว่า เนาะ อยากฝากไว้เนาะ